ครับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับ ตำเกาเหลากันนะครับ ซึ่งเป็นตำเกาเหลาทะเลนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็มี พริกนะครับ กระเทียม
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บนะครับ
มะนาว
ก็มะนาวอันนี้คือเราคนให้เข้ากันซะก่อนนะครับ เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยครับ เห็นไหมครับ เราจะมาทำส้ม เป็นส้มตำตำเกาเหลานะครับ แล้วก็มีกุ้งด้วยนะครับ วันนี้กุ้งนะครับเพื่อที่ใส่ส้มตำด้วยนะครับ แล้วก็มีหมูยอด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้ก็คือนะครับ พระเอกของเราก็คือ ส้ม มะละกอนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็หั่น ฝาดละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มะเขือขื่นนะครับมะเขือขื่นก็ใส่ลงไปเลยนะครับมะเขือขื่นครับเพิ่มรสชาตินะครับ มะเขือเทศก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ เพิ่มอูมามินะครับ อันนี้คือเป็น ส้มตำที่ สุขภาพนะครับสำหรับคนรักสุขภาพต้องกินผักเยอะๆครับ บำรุงบำรุงร่างกายของเราครับ น่ารับประทานมากๆเลยครับท่านผู้ชม ครับก็มีนะครับหมึกด้วยนะครับหมึกด้วยก็หมูยอด้วยครับที่ใส่นะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็กุ้งด้วยครับ หมึก หมูยอแล้วก็กุ้งนะครับ วันนี้ก็ ต้มเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเรียกว่า หมูหมึกกุ้ง นะครับ หมูยอ หมูหมึกกุ้งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เครื่องปรุงนะครับ เรามาผสมให้เข้ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ มะเขือนะครับเขือขื่นผสมลงไปเลยนะครับ แล้วก็รสดีนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้าด้วยครับ ผงชูรสด้วยใส่ลงไปให้เข้ากันนะครับ ขาดไม่ได้อีกหนึ่งก็คือมะเขือ ใบนะครับใบใบ จะขาดไม่ได้ก็คือผักชีฝรั่งครับ นี่คือป้องกันกลิ่นคาวนั่นเองครับ เป็นสมุนไพรด้วยครับ ตอนนี้ก็คลุกเคล้ากันนะครับ นำมาคลุกเคล้าให้เข้าก่อน กันก่อนนะครับตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับน่ารับประทานมากๆเลยครับ ก็จะชิมดูนะครับรสชาติเป็นไงครับ โอ้อร่อยครับหอมเลยครับหอม ยั่วยวนกวนกระเพาะเลยนะครับ ครับหลังจากที่ได้น้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็มาคนให้เข้ากันนะครับ มาคนให้มาคนให้เข้ากันนะครับนี่คือส้มตำครับ
ทำมาแล้ว มายำอย่างเดียวกลัวมัน
เซ็ง
แพง
ใส่น้ำลงไปครับ
ตำไอ้นี่เกาเหลา
ส้มตำเกาเหลาทะเลนะครับ
โอเคพอ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
โอเคแล้วก็มาใส่เลยนะครับเห็นไหมใส่ในถาดเลยนะครับ ใส่ถาดที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ รับประทานมากๆเลยครับท่านผู้ชม
หิววิ่งซื้อนู่นซื้อนี่เลยค่ะ
เห็นไหมนะครับ อันนี้คือส้มตำเกาเหลาทะเลนะครับ
พอแล้วนะอร่อยแล้วกินยัง
หมดผมมาจากบ้านเรา
นะครับ
อร่อยแน่นะ
คือเรามาทำกันนะเช้านี้มาทำบุญที่วัดนะครับวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยังตำบล หมู่บ้านหนองใหญ่กตานะครับตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับมาทำบุญ เช้าวันเสาร์ที่สิบกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ไม่ได้เอานี่ใส่เลย โอ้
เพิ่มรสชาติไปไหนครับใส่
ก็เอาไปอยู่หมวยอยู่หน่อยมั้งถุงนี้ไหมเนี่ยเอาถุงนี้ก่อนนะ
ครับตอนนี้ก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะได้นำไปทำบุญนะครับที่วัดนะครับ แล้วก็แต่งให้สวยงามเสียก่อนนะครับส้มตำ ยำทะเลครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับ
แล้วนี่ใส่อะไรนะ โอ้ผัก
ขอสวัสดีครับ
ผักปลาบึกเลย เอาเลยค่ะเอาเลย นี่อะไรมิด ไม่ได้ใส่คลุกอีกเลย
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม